สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผม Print model car วันนี้ก็จะมารีวิวรถ Majorette Chocolate Factory Thailand นะครับผม ซึ่งตัว บริษัท Chocolate Factory Thailand ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับพวก พวก อาหารแล้วก็พวกขนมหวานอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่ในหลายจังหวัดนะครับผม ซึ่งเขาก็มา ร่วมกับ Majorette นะครับผมเป็นรถสองคันนี้ครับผม คันก็จะเป็นคันสีแดงกับคันสีก็จะเป็นรุ่น Volkswagen ทั้งคู่นะครับผม ส่วนตัวลายกล่องจะเป็นลายช็อกโกแลตนะครับผม และแบบสี่เหลี่ยมครับอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตแบบสีอ่อนๆนะครับผมสีน้ำตาลอ่อนส่วน อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบสีน้ำตาลเข้มนะครับผม ก็จะมีซึ่งตัวกล่องนี้ก็จะมีเป็น มาตัว จาเลตแล้วก็มี ตรงโลโก้ของโรงงานนะครับผม แล้วก็ตัวแพ็คกล่องนะครับจะเป็นแบบเป็นพื้นถนนนะครับผมนี่ นี่ผมจะเป็นพื้นถนนแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างก็จะมี ใต้ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับผม Majorette Come with us นะครับผมก็จะมีติดให้ติดตามผลของติดตาม ตามของ Majorette ได้ก็มีทั้ง ไอ จี Facebook แล้วก็ YouTube ของ Majorette Thailand นะครับผม ก็ เอ่อ Simba Toy Thailand นะครับผมที่เขาจัดหน่ายครับผม <coughs> เอามาดูกันนะครับว่าสองคันนี้เป็นไงเริ่มจากคันนี้ก่อน เออเดี๋ยวขอหาวิธีแกะก่อน ครับผม เออ โอเคคันนี้ก็จะเป็น Volkswagen Beetle นะครับผมเป็นลายช็อกโกแลต ลายช็อกโกแลตนะครับผม นี้ก็จะเป็นพื้นถนนซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นบอกด้วยนะครับว่าเป็น Volkswagen Beetle รุ่นนะครับผม เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ก็จะด้านบนหลังคาคันนี้จะมีคำว่า Chocolate Factory นะครับผมซึ่งเป็นชื่อของ โรงงานช็อกโกแลตของไทยแลนด์ครับผม แล้วก็จะมีเป็นลายแบบช็อกโกแลตเยิ้มนะครับผมแล้วก็ตัดกับสีเอ่อครีมครีมนะครับผม มีบริโลโก้กับชื่อบริษัทเหมือนเดิมนะครับผม บริเวณประตูสองฝั่งนะครับผม ล้อคันนี้เป็นล้อสิบก้านนะครับผมสีเทานะครับผม ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟพลาสติกนะครับผม ภายในเบาะคันนี้จะเป็น เบาะสีครีมครีมนะครับเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายครับคันนี้ อืมตัวท้ายเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อืมก็จะมีไฟ ส่วนคันนี้สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงได้ เอ่อ มันเปิดได้ครับแต่ว่ามันจะเปิดลำบากนิดนึง ขอใช้อุปกรณ์ช่วย ครับผมตัว ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมีเป็นที่เก็บของครับ ไว้ใช้เก็บของ อ่ะ ต่อไปก็คือคันนี้ครับผมเป็น Volkswagen โอเคคันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Volkswagen นะครับ ที หนึ่ง ตัวซึ่งก็เป็น Volkswagen เหมือนกันครับเป็นตัว Food Truck นะครับผม ผมเป็นลาย Food Truck นะครับ นี่ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ครับตรงนี้ก็จะมีคำว่า Chocolate Factory เป็นชื่อโลโก้ โก้งครับตรงนี้ก็จะมีคำว่า Make Chocolate Let your your us นะครับผม your นะครับผมเป็นตรงนี้เลยตรงนี้จะมีคำว่า The Chocolate Factory นะครับ ก็เป็นลายแบบขนม พวกขนมอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งรถก็จะตัดเป็นตัวรถนะครับจะเป็นสีแดง และทั้งคันส่วนบริเวณ ตรงนี้ครับจะเป็น เป็นสีครีมครีมนะครับผมด้านหน้าตรงฝั่งบริเวณโลโก้จะเป็นครีมครีม จะเป็น Volkswagen ที หนึ่ง ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟพลาสติกครับผม ล้อคันนี้เป็นล้อแบบห้าก้านนะครับผมล้อห้าก้านสี สีเงินสีเทาเหมือนกันนะครับ หลังก็จะมีบอกรายละเอียดบอกด้านหลัง <coughs> อ่ะส่วนใต้ท้องรถก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ Majorette Make in Thailand อันอัตราอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบเก้า Volkswagen ที หนึ่ง นะครับผม ซึ่ง นี่ก็ ผมลืมให้ดูคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Volkswagen Beetle นะครับผม <coughs> อัตราส่วนอยู่ไหน คันนี้ไม่มีอ๋อเนี่ยอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่ Made in Thailand นะครับผมคันนี้ นี่รู้สึกว่าจะเป็นสองคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นล้อยางด้วยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเทสการวิ่งของสองคันนี้นะครับผม อืมวิ่งโอเคครับผมถือว่าวิ่งดีครับผม อีกคันนึงก็ ก็วิ่งดีเหมือนกันครับวิ่งดี <coughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆช่อง Print model car ครับ หากใครอยากให้รีวิวรถคันไหนหรือแกะล้อแก้ไขรหัสไหนก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ